อยากจะซื้อแอร์สักตัวแต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไง ค่า BTU คืออะไร ควรจะเลือกแบบ Fixed Speed Inverter มันจะต่างกันยังไงบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้เฟซจะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่ควรจะรู้ก่อนจะซื้อแอร์สักตัวหนึ่งเพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการเลือกซื้อสำหรับมือใหม่ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดติดตามไปดูพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลย สวัสดีทุกคนค่ะ สิ่งแรกที่เฟซอยากจะมาแนะนำในการเลือกซื้อแอร์และทุกคนต้องควรรู้จักเลยก็คือค่า BTU เอาแบบสรุปง่ายๆ ค่านี้ก็คือค่าความสามารถในการทำความเย็น เราควรจะเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของห้อง ถ้าเกิดเราเลือกค่านี้น้อยเกินไป ก็จะทำให้แอร์เนี่ยทำงานหนัก อาจจะเปลืองไฟแล้วก็พังไวด้วย แต่หากเราเลือกมาสูงหรือว่าเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะมีราคาที่แพงมากขึ้น แล้วก็อาจจะเกินเหตุความจำเป็น รวมไปถึงก็อาจจะเปลืองไฟได้อีก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าค่า BTU เราควรจะเลือกยังไงบ้าง ซึ่งสูตรคำนวณ BTU ก็ง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปวัดขนาดของห้องที่ต้องการจะติดตั้งก่อน ทั้งด้านความยาว ความกว้าง จากนั้นก็นำมาเข้าสูตรตัวนี้ โดยค่าตัวแปรต่างๆเฟซก็จะขึ้นตามตารางนี้ไว้ให้นะคะ พอห้องแต่ละประเภทก็จะมีการทำงานของแอร์ที่แตกต่างกันอยู่ บางห้องโดนแดดแอร์ก็ต้องทำงานเยอะตามไปด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นสูตรวิธีการคำนวณนะคะ แต่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากไปหน่อย เฟซก็ลองไปหาข้อมูลตารางเปรียบเทียบมาให้แล้วว่าห้องแต่ละขนาดเนี่ยควรจะเลือกยังไงบ้าง ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเลือกดูค่า BTU ตามนี้ได้เลยนะคะ ข้อมูลเขาดีมากๆเลย และนอกจากนี้ในการคำนวณ BTU เนี่ยบางห้องก็อาจจะมีเพดานที่สูง เปิดโล่ง หรือว่าอาจจะไม่ได้มีการกั้นห้อง ก็ทำให้สูตรการคำนวณอาจจะต้องมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นห้องที่มีเพดานที่สูงมากกว่า สาม เมตร ก็ทำให้สูตรคำนวณเนี่ยก็จะออกมาเป็นหาร สาม แบบนี้ด้วย ยังไงก็ลองไปบวกลบคูณหารกันดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณค่า BTU หลังจากที่เราได้ค่า BTU แล้วต่อไปก็จะมาเลือกประเภทของแอร์ ตอนนี้ก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบก็คือ Fixed Speed และก็ Inverter ความแตกต่างสั้นๆ Inverter เนี่ยจะประหยัดไฟกว่า รักษาอุณหภูมิได้คงที่ แต่ว่าจะเย็นช้าไม่ได้เย็นฉ่ำมาก แต่ในบางรุ่นเขาก็มีการแก้ pain point โดยการใส่โหมดเทอร์โบเร่งความเย็นตอนช่วงเปิดแอร์ แล้วก็ราคาของ Inverter ก็จะมีราคาที่สูงมากกว่าด้วย ในขณะที่ Fixed Speed ค่ะ หรือว่าแอร์แบบธรรมดา จะมีความเย็นฉ่ำเย็นไว ราคาถูกกว่าแล้วก็กินไฟกว่า แน่นอนว่าความเย็นที่ได้มาเนี่ยก็อาจจะได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานอยู่บ่อยๆ เพราะเขาต้องพยายามรักษาอุณหภูมิห้องให้คงที่ หากใครที่ชอบความเย็นฉ่ำๆนะ ก็อาจจะแนะนำตัว Fixed Speed ส่วนใครที่เอาไปใช้ในบ้านหรือว่าคอนโดคนไม่เยอะใช้งานแค่ในห้องเล็กๆแบบนี้นะ Inverter ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ หรือใครที่แบบติดแอร์จำนวนหลายๆห้อง ก็อาจจะช่วยประหยัดค่าไฟไปได้ประมาณนึง โดยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเลือกให้ตอบโจทย์ของเพื่อนๆนะคะ บางคนอาจจะชอบความเย็นฉ่ำ บางคนอาจจะชอบความประหยัดไฟ รวมถึงว่า Inverter บางตัวอยากได้เย็นฉ่ำมากๆเนี่ยก็ต้องเลือก BTU ที่เพิ่มขึ้นไปอีกราคาก็จะสูงตามไปด้วยไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องของการประหยัดไฟแล้วมันจะมีตัวชี้วัดอะไรได้อีกบ้างที่จะมาดูว่าเนี่ยประหยัดไฟจริงๆนั่นก็คือฉลากเบอร์ห้าค่ะโดยส่วนตัวก็แนะนำว่าให้เลือกแอร์ที่มีฉลากเบอร์ห้าโดยถึงว่ามันจะมีดาวอยู่ด้านบนด้วยยิ่งดาวเยอะก็ยิ่งประหยัดไฟมากขึ้นหากต้องการจะเปรียบเทียบว่ารุ่นไหนมีการประหยัดไฟมากกว่ากันก็มีวิธีดูง่ายๆอยู่ค่ะโดย Fixed Speed เนี่ยให้ดูค่า อี อี อาร์ ส่วน Inverter ให้ดูค่า เอส อี อี อาร์ ยิ่งตัวเลขเยอะก็ยิ่งประหยัดโดยจะมีบอกไว้ที่หน้าฉลากเลยอย่างเช่น แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU เท่ากันรุ่นแรก เอส อี อี อาร์ สิบแปด ค่าไฟ เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาทต่อปีส่วนอีกรุ่นหนึ่งค่า เอส อี อี อาร์ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดเก้า ค่าไฟอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อปีเนี่ยส่วนเนี้ยก็ประหยัดไฟไปได้มากกว่าพันกว่าบาทต่อปีแล้วนะคะสามารถเอาเงินนี้ไปกินชาบูได้อีกหลายมื้อเลยแหละแต่ค่านี้ก็เป็นค่าการทดสอบโดยมาตรฐานทั่วไปนะคะบางทีเราเปิดใช้งานเนี่ยก็อาจจะมีเร่งความแรงบ้างเร่งความเย็นบ้างค่านี้ก็อาจจะมีการผันเปลี่ยนไปได้เหมือนกันโดยแต่ก่อนฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าเขาก็จะมีดาวตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีการอัปเดตมาเป็น หนึ่งถึงห้า แล้วเรียบร้อยรวมไปถึงว่ายังมีข้อมูลระบุอะไรต่างๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ค่ะหากใครไปเลือกซื้อที่หน้าร้านส่วนอีกจุดหนึ่งที่เฟซอยากให้ทุกคนสนใจเหมือนกันแล้วก็น่าจะเป็นเชิง deep มากขึ้นก็คือเรื่องของวัสดุคอยล์โดยตัวแอร์ที่ติดตั้งอยู่ในห้องของเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าคอยล์เย็นส่วนที่อยู่ด้านนอกเขาเรียกว่าคอยล์ร้อนคอยล์ร้อนก็จะทำหน้าที่ระบายอากาศความร้อนในห้องออกไปด้านนอกเนาะในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่สองวัสดุหลักๆก็คือทองแดงแล้วก็อลูมิเนียมแต่ที่เฟซอยากมาแนะนำก็จะเป็นวัสดุทองแดง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีประสิทธิภาพสูงกว่าถ่ายเทความร้อนได้ดีพังยากซ่อมง่ายอายุการใช้งานเนี่ยหลักสิบปีห้าปีเลยนะคะค่อนข้างจะยาวนานมากกว่าแต่ไม่ใช่ว่าคอยล์อลูไม่มีข้อดีนะทุกคนคอยล์อลูข้อดีของเขาก็คือน้ำหนักเบาติดง่ายราคาถูกกว่าแต่อาจจะไม่ทนทานเท่าอาจจะเสียง่ายกว่านิดหน่อยเหมาะคนที่เน้นเปลี่ยนบ่อยๆอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นเกร็ดข้อมูลเล็กๆนะคะในการเลือกซื้อตอนไปดูแบบหน้างานส่วนสุดท้ายก็จะเป็นพวกฟีเจอร์พิเศษต่างๆเอาแบบที่ฮอตฮิตมากๆเลยก็คือระบบกรองอากาศเดี๋ยวนี้แอร์ก็สามารถทำได้แล้วรวมไปถึงว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับคนต่างๆคนขยับไปไหนแอร์ก็จะขยับตามไปด้วยอะไรประมาณนั้นหรืออย่างแบบเทคโนโลยีล้ำๆหน่อยก็คือสามารถเชื่อมต่อเข้ามือถือได้สั่งเปิดปิดแอร์ระยะไกลได้อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์เสริมนะคะถ้าเกิดใครต้องการฟีเจอร์เหล่านี้เพิ่มเติมในแอร์ก็ควรจะเลือกรุ่นให้เหมาะสมด้วยแต่ราคาก็ ตามนั้นนะคะอยู่ที่งบประมาณ แต่โดยส่วนตัวแล้วฟีเจอร์พิเศษเหล่านี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์ในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะ อย่างแอร์ในออฟฟิศของเราก็อาจจะมีบางโหมดที่เป็นแบบเร่งเทอร์โบให้มันเย็นเร็วมากขึ้น หรือว่าทำความสะอาดตัวเอง เราก็ไม่ต้องมานั่งคอยล้างแอร์บ่อยๆ แต่ก็ควรจะมีล้างอยู่บ้างนะคะทุกๆหกเดือน อันนี้ก็ลองเก็บไปตัดสินใจกันดู น่าจะทำให้ชีวิตเพื่อนๆเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะและ topic สุดท้ายเป็นเรื่องของงบประมาณ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถกำหนดได้ตามใจชอบเลยค่ะ รวมไปถึงว่าราคาถูกเนี่ยอาจจะตัดบางฟีเจอร์ออกไปด้วย และที่สำคัญก็คือเรื่องของการรับประกันค่ะ ยิ่งเรามีการรับประกันอะไหล่รับประกันคอมเพรสเซอร์ยิ่งนานก็ยิ่งดีเนาะ รวมไปถึงว่า service ต่างๆ บางแบรนด์อาจจะมีมาล้างแอร์ให้ฟรี service ให้ฟรีถึงบ้าน และประสบการณ์การใช้งานโดยตรงของเฟซนะคะ ก็ควรจะเลือกตำแหน่งการติดตั้งพวกคอยล์เย็นคอยล์ร้อนให้ดีนะบางทีเนี่ยเราอาจจะติดตั้งฟรีก็จริง แต่ก็จะมีเรื่องของท่อความยาวต่างๆ หากเราต้องการเอาคอยล์ร้อนเนี่ยไปไว้อยู่ไกลมากๆ ก็อาจจะต้องซื้อท่อหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกด้วย ส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังลังเลอยู่ว่าควรจะเลือกรุ่นไหนดี เฟซก็มียี่ห้อมาแนะนำบางรุ่นนะคะ ที่แบบลองใช้งานมาแล้ว หรือว่าเห็นสเปคใหม่ๆค่อนข้างน่าใช้ เอาแบบรุ่นแรกเลยก็คือ Mitsubishi Electric Mister Slim รุ่นนี้เนี่ยเป็น The Best ด้านความทนทานเลย อันนี้เฟซใช้อยู่ที่ตึกนะคะ บอกเลยว่าแบบมันเย็นมากๆ แล้วก็ใช้มาหลายปีแล้วด้วยก็ยังทนอยู่ หรือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Xiaomi อันนี้ก็ค่อนข้างน่าใช้นะคะ แต่ว่าตัวเลือก BTU อาจจะน้อยหน่อยมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU นั่นแหละ แต่ราคาเขาถูกมากๆ รวมไปถึงว่าฟีเจอร์ที่ได้มาคุ้มค่า ยังไงเดี๋ยวเฟซจะแปะรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ รวมไปถึงว่ารุ่นอื่นๆที่น่าใช้ก็จะแปะไว้ในรายละเอียดใต้คลิปหมดเลยค่ะ ลองไปเลือกดูกันได้ยังไงหากใครประหยัดเนี่ยก็แนะนำว่าลองไปดูตามโฮมโปรหรือว่าร้านใกล้บ้านของเพื่อนๆได้เลย อาจจะมีโปรโมชั่นหรือว่าลดเรื่องของผ่อนบัตรเครดิตต่างๆเพิ่มเติมนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการเลือกซื้อแอร์สักเครื่องหนึ่งนะคะ ยังไงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ FreshZ ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาสรุปข้อมูลดีๆในการเลือกซื้ออุปกรณ์ ไอ ที หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆให้ฟังกันอีก วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย